สวัสดีค่ะวันนี้พี่ปังมาทำอะไรคะ
มาทำรีวิว
รีวิวอะไรคะ
ขี้ใจแม่
PJ Masks อ๋อ PJ Masks โอ้โหมีครบเลยเหรอคะ มีตัวอะไรบ้างคะบอกคุณพ่อสิ
มี
ตัวแรกที่จะแนะนำมีตัวอะไรบ้างคะ
ตัวแคทบอย
แคทบอยเหรอคะแคทบอยทำอะไรได้บ้างอะคะ
ก็ทำ
หืมไหนขอดูหน่อยสิคะขอดูใกล้ๆหน่อยไหนแคทบอย อ๋อแคทบอย
มันแคสจามได้นะ
อ๋อมัน Cat Jump ได้อืม Cat Jump เหรอคะ
มันอันตราย
ไหนคะไหน
มี
แล้วมีตัวไหนอีก
อะไรนี่ มันมีออเลตได้นะคะ
โอเลตเหรอคะโอเลตเป็นตัวอะไรอะลูกหึ
เป็น ตัวน้ำคูกอ่ะ
อ๋อเป็นนกฮูกโอเลตมีความสามารถพิเศษอะไรคะทำอะไรได้อะ
มันมีปูอาย
เอาไอเอาไอ สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้เหรอคะ
เจ้า มี่
อ๋อเวลาตอนมืดอืม
อยากมีครับเผ้าคุมครับมีคุม
อ๋อแล้วก็มีผ้าคลุมพี่ปังชอบไหมคะตัวนี้ชอบไหม
อันนี้ชอบ
ชอบไหม
ค่ะอันนี้มีรองเท้าด้วยนะคะ
มีรองเท้าด้วยเหรอคะ
มีรองเท้าด้วยมีด้วยนะ
อืม อืม แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะคะตัวอะไรเอ่ย
เป็นตัวกิโก้
เก็กโค อ๋อ
มันมีหางด้วยนะคะ
มันมีหางด้วยเหรอคะเก็กโคนี่มีสีอะไรเอ่ย
มันเป็นสี เขียว
สีเขียว
มีด้วย
และตัวนี้ทำความสามารถพิเศษของเก็กโคนี่ทำอะไรได้คะ
เขาจะทำอันนี้แน่ นี่
อ๋อไต่กำแพงได้เหรอคะ
แต่ค่ะ
อืมแล้วพี่ปังชอบตัวไหนมากสุดคะสามตัวนี้
แต่กับ กิโก้
อ๋อชอบเก็กโก้เหรอทำไมอะคะทำไมชอบเก็กโก้เมื่อก่อนชอบโอเลตไม่ใช่เหรอ
เอาก็เอามาเอาไปสิเอาไปสิ
หืม เมื่อก่อนชอบตัวนี้ไม่ใช่เหรอคะพี่ปัง เมื่อก่อนชอบโอเลตไม่ใช่เหรอ ทำไมเปลี่ยนไปชอบเก็กโก้แล้วอะ หืม ทำไมเปลี่ยนไปชอบเก็กโก้แล้วอะคะ
ชอบอันนี้จัง
มันเอาออกไม่ได้ลูก
มันเข้าคุมมันติดอยู่มันติด
อ่า จบการรีวิวหรือยังคะวันนี้
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอคะแล้วต้องทำยังไงก่อนไปคะ
อยู่เจ้าบ้าบายก่อน
บายบายก่อนแล้วต้องยังไงอีกคะ
กดติดตามให้พี่ฟังด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยเหรอคะ โอเค ได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามให้พี่ปังด้วยนะคะ บายบายด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายมองกล้องด้วยสิลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย